วันนี้เราจะมาสอนคำนวณหลังคาเมทัลชีทกันค่ะ ว่าลูกค้าต้องใช้หลังคาเมทัลชีททั้งหมดกี่แผ่น เวลาไปสั่งจะได้สั่งถูกนะคะคำนวณได้ตามนี้เลยค่ะ อย่างแรกที่เราต้องรู้นะคะ คือรู้ความกว้างของความยาวของขนาดหลังคาเราก่อนค่ะ ถ้าเกิดเป็นทรงเพิงแหงนก็จะง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะเพิงแหงนมันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนาะ สมมุติลูกค้ามีหลังคาด้านกว้างอะสามเมตร ความยาว แปด เมตรนะคะ ด้าน สาม เมตรนะคะวิธีการคำนวณ เราจะคำนวณแค่ด้านเดียวเนาะคือด้านด้านกว้าง เพราะด้านยาวเราสามารถสั่งตัดตามนั้นได้อยู่แล้ว ยาวเท่าไหร่ก็คือเราต้องวัดมาเลยนะ เพราะว่าส่วนมากเมทัลชีทเขาจะตัดตามความยาวของหลังคาลูกค้าอยู่แล้ว สามารถตัดไปตั้งแต่ สอง เมตรจนถึง แปด เมตรได้เลย ก็แล้วแต่ความยาวของขนาดหลังคาลูกค้าเลย วิธีการคำนวณด้านกว้างก็คือเมทัลชีทหนึ่งแผ่นนะคะจะกว้าง แปดสิบ เซน แต่ว่าเวลาซ้อนทับกันแล้วอ่ะหักส่วนที่ซ้อนทับออกไปก็จะเหลือประมาณ เจ็ดสิบหก เซน ถ้าเกิดเหลือ เจ็ดสิบหก เซนแล้วเราก็สามารถใช้ตัว เจ็ดสิบหก เซนในการไปหารด้านกว้างได้เลยสำคัญเลยนะคะ ที่ลูกค้าต้องห้ามลืมคือระยะซ้อนทับค่ะ คือถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามมีการคำนวณหลังคาลูกค้าต้องอย่าลืมหักระยะซ้อนทับออกนะคะ ไม่งั้นหลังคาจะมุงไม่เพียงพอแน่นอนค่ะ พอระยะซ้อนทับอ่ะมันจะเป็นส่วนที่หลังคาแผ่นแรกซ้อนกับแผ่นที่สอง และแผ่นที่สองซ้อนกับแผ่นที่สามเนาะอันเนี้ยลูกค้าห้ามลืมหักเด็ดขาดเลยนะคะ อย่างเช่นในเคสนี้ถ้าเกิดเรากว้าง สาม เมตรนะคะ แล้วก็หารด้วย เจ็ดสิบหก สาม เมตรหาร ศูนย์จุดเจ็ดหก เนาะต้องแปลงหน่วยเป็นเมตรก่อน แล้วก็หารด้วย ก็จะได้ทั้งหมดประมาณ สามจุดเก้า แผ่นหรือ สี่ แผ่นค่ะ แสดงว่าเราต้องสั่งหลังคาทั้งหมด สี่ แผ่นนะคะ ในการมุงด้านกว้าง สาม เมตร แล้วเราก็สั่งความยาวตามความยาวของลูกค้าได้เลยเมทัลชีทอะค่ะมุงง่าย เพราะว่าเราสามารถสั่งความยาวตามขนาดหลังคาลูกค้าได้ เราก็แค่เลือกจำนวนแผ่นว่าเราจะมุงไปกี่แผ่นแค่นั้น ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ การคำนวณหลังคาเมทัลชีทอยากดูเกี่ยวกับการคำนวณสินค้าตัวไหนอีก สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยเนาะเดี๋ยวปามาคำนวณให้ดูนะคะ